มาวันนี้คือแบบออร่าส่องใสเนาะ เพราะอะไรเพราะความรักหรือเปล่าเพราะเรามีความรักเปิดตัวอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วหรือเปล่า
<laughs> ถามออร่าไลท์ <laughs> ตาม ตาม ค่ะ อืม
เออ
ค่ะ <laughs> ก็ชัดเจนค่ะชัดเจน
เออ
ค่ะ
เออ
ก็อย่างที่พี่ๆได้เห็นแหละอืม
หลายคนทักว่าแบบว่ามีความรักแล้วเราดูแบบ เด็กลงดูแบบอะไรอย่างเงี้ย จริงไหมเพราะว่าจริงไหม
ก็อาจจะทำให้เราแบบ อิ่มเอมข้างในไงมีความสุขจนล้นออกมาทางหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> ค่ะ
โดนแซวเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะทุกวันนี้ก็นึกว่าแบบเอ๊ะผ่านไปหลายเดือนแล้วมันจะซาซาบ้างก็ไม่ยัง
หนักกว่าเดิมเลย
ไม่ได้หนักกว่าเดิมหรอกแต่เหมือนแบบเหมือนคนไม่ค่อยเหมือนที่ผ่านมาคนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ของเบญมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีการเปิดตัวคนก็จะชอบถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างรักครั้งนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนส่วนใหญ่จะเป็นห่วงแล้วก็อยากจะถามว่าอัปเดตสถานการณ์ว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขาดูแลเราแบบดียังไงขนาดไหน เออน่ารักดีแบบ happy อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดี คือเหมือนเขาเป็นคนทำงานหนักค่ะ แต่ถ้าสมมุติถ้าเขาว่างเขาก็มีเวลาให้เราอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่า gap ว่างๆสั้นๆ2-3ชั่วโมงถ้าเขาพอที่จะพาเราไปทานข้าวหรือไปทำกิจกรรมอะไรได้เขาก็จะเผื่อเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เราก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่มีเวลาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้มีเพราะว่าตอนนี้ยังถ่ายละครเรื่องเดียวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังว่างนะคะจ้างงานได้ค่ะ หนูว่าอยู่ที่ความเข้าใจ คือเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ มันเหมือนแบบทุกวันนี้เราโฟกัสกันที่งาน แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าเราว่าง อะแล้วก็ค่อยมีเวลาให้กันอะไรอย่างเงี้ย หนูว่ามันแบบหลักๆ มันโฟกัสงานอะเออ มันคือแบบ ชีวิตเดินทางด้วยเงิน <laughs> ถ้ามันมีเงินมันก็จะมีความสุขไงอะไรอย่างเงี้ยอืมเงินเท่านั้นที่ not everything <laughs>
ระยะเวลามันเท่าไหร่แล้วเบน การ
โอ้ยน่าจะปีถ้านับจากที่เขาทักมาวันแรกนะก็ปีกว่าปีกว่า
ที่เป็นเขาเปิดตัวอย่างนี้แล้วว่าเราจะมีลงรูปหรือว่า
อืม
moment น่ารักน่ารักออกมาจะไป
มีหนูก็ถ่ายลงเรื่อยๆถ้าใครได้ติดตามในไอจีแต่หนูไม่ได้ลงหน้าหลักค่ะหนูแบบถ่าย story อะไรอย่างเงี้ยก็จะถ่ายลงตลอดค่ะอืม
จะลงสักหนึ่งรูปไม่น่าหลับเลย
มีเดี๋ยวก็มีเพราะว่าเดี๋ยว
เออ ไหน
คืออย่างตามโอกาสพิเศษต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลงให้กันอยู่แล้ว
แล้วอย่างนี้มีพาไปเจอครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเลยบ้างไหมคะพี่เบน
เอาความจริงเจอแล้วค่ะทั้งหนูไปเจอครอบครัวเขาแล้วเขาก็ได้เจอครอบครัวหนูแล้วค่ะน่ารักก็ครอบครัวเขาน่ารักค่ะเขา open เหมือนตอนแรกเราไปเราก็เกรงเนาะเออแต่พอไปเจอแล้วหนูรู้สึกว่า โชคดีที่คุณพ่อเขาเป็นคนเหนือเหมือนกันแล้วมันเลยแบบอู้เมืองกันปัดเมืองกันโวยอย่างเงี้ยกะอืมมันก็เลยเข้ากันได้ <laughs>
พอคือ
ค่ะใช่ใช่ใช่ก็โชคดีหนูว่าคนเหนือกับคนเหนือเวลาเจอกันมันจะมีเคมีหรือแบบมันคลิกกันได้เร็วอ่ะอืม
บ้านเดียวกันไง
แม่นเจ้า <chuckles> ค่ะประมาณนี้
ทางฝั่งของเราบ้างล่ะคะพ่อแม่เราว่ายังไงบ้าง
ก็น่ารักค่ะ ก็ดีคือแม่หนูเนี่ยเพิ่งเคยเจอแค่ครั้งเดียว ก็เลย ยังไม่ได้อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขาก็ไม่ได้มีว่าอะไรเขาก็บอกเขาแบบเขาชอบคนทำงานอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็บอกโอเคโอเค
ไฟเขียวทั้งสองฝ่ายเลย
ก็น่าจะนะคะ <laughs> ก็น่าจะค่ะ อะไรนะคะ ต้องรอดูในอนาคตค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เอาจริงๆหนึ่งที่แบบไม่ได้เปิดบทบาทนะแต่ว่าคนจับตามอง
ค่ะ <laughs> อาจจะด้วย หนูไม่เคยเปิดตัวอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า ใช่ใช่
เกรงไหม เวลาแบบคนจับตามอง
ตอนนี้ชินแล้ว <laughs> ตอนนี้เริ่มชินแล้วตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยชินเพราะว่าไม่ค่อยมีคนรู้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนเคยมีแต่ก็ไม่ได้เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีเวอร์ไหมจะมีเซอร์ไพรส์ของขวัญอะไรจากเขาไหมคะ
เอาความจริงหนูยังจำไม่ได้เลยว่ามันต้องวันไหนคือนะใช่คือหนูอะยังคุยกันนะพี่หนูเราจะมี anniversary กันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังนั่งคุยกันเลยแล้ววันไหนดีอะคือมันไม่ได้มีการมานั่งคุยหรือขอกันว่าเป็นแฟนกันเราไม่ได้ขอกันจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันคุยกันรู้สึกดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วจนมันแบบมันไม่ต้องพูดว่ามันเป็นอยู่ในสถานะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีสรรพนามที่ใช้แทนการเรียกกันไหมคะ
มีแต่ไม่บอก <laughs> เอาเก็บไว้เรียกกันสองคน <laughs> ค่ะ
อย่างสงกรานต์นี้มีทริปมีอะไรไปด้วยกันไหมคะพี่เบญแพลนวางไว้
ยังไม่ได้ถามพี่เขาคือพี่เขามีงานทุกวันเลยอะ ไม่ได้หยุดเลยแล้วอย่างหนูคือยังไม่ได้คุยกับครอบครัวค่ะว่าอาจจะกลับบ้านเชียงใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันแต่ไม่ได้ซีเรียสหนูรู้สึกว่าแบบถ้ามันว่างเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะไรเงี้ย
ใครต้องคิวใครเป็นหลัก
ต้องดูเขาเพราะเขา7 วันตอนนี้เป็นยัง3 วันอยู่ไง ค่ะ